สวัสดีค่ะวันนี้ได้ของเล่นมาใหม่นะครับ ที่ผมบอกว่าผีอันนั้นน่ะรายการผีนั้นน่ะผมทำไม่ได้อะมันไม่มีวัตถุดิบพออะงั้นมารีวิวของเล่นใหม่กันเลยนี่มันคือสิ่งนี้นะครับหลายคนอาจจะเคยเล่นนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย แบบเนี้ย แบบเนี้ย
มันเป็นน้ำไปรีวิวในบ้านมาได้
นี่ เห็นไหมหลายคนอาจจะเคยเล่น เห็นไหม หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันสามารถทำอย่างนี้ให้เป็นฟองได้แต่มันจะเปลืองหน่อยดูนะ โอ้ดูนี่สิ มันเกาะมันก้อเลย นี่แมวสีทองที่รีวิวไปตอนแรกนะครับ ผมจะลองเป่าใส่ดู เอ้ยมาสิตูด ไอ้ตูด กลับมานี่ <laughs> วิ่งหนีเลย ทำให้มันแบบลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่ไง อีกรอบ อันนี้มันหมดแล้ว ผมยังไม่ได้ผมทำได้แค่ครั้งเดียวโอเค ผมจะลองทำให้แบบมันรัวๆเลย โอ้โห โอ้โห เห็นไหมโอเคครับ มี แม่บอกว่าไปดูสิ ดูค่ะสีทอง เดี๋ยวไปดูให้ทั้งตัวเลยเดี๋ยวไปดูทั้งตัว โอ้โห นี่ครับ ไอตัวที่รีวิวแบบรีวิวไม่เยอะ <laughs> โอเคเข้าเรื่องอะไรดีกว่าเอา แล้วให้มีฟอง ชอบดาบ มันก็จะเปลืองหน่อยแค่เนี้ย ต่อไป ลองทำลองแบบ โอ้ติดกันสามเลย โอเค สำหรับน้องก็มีแค่นี้แหละ ต่อไป จะลองดูว่า ถ้า เอ้ยมันติดอันเนี้ยมันติด อันเนี้ยมันติดไม่ อันนี้มันติดไม่แตกเลยมาดูสิเนี่ยมันติดไม่แตกเลยอ้าวแตกแล้ว เฮ้ยอันนี้มันติดไม่แตกเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นไหมดูมันไม่แตกเลยขนาดกระบองเพชรมันมีหนามไหมเนี่ย ดู หนามทะลุเข้าไปแต่มันยังไม่แตกอ่ะแตกแล้วมันอยู่ได้ไม่นาน เนี่ยบางอันมันก็ไม่แตกอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ทำชัดๆหน่อยชัดๆหน่อยชัดๆช้าๆชัดๆ เฮ้ย อันนี้ติดอันนึง มาดูใกล้ๆสิติดอันนึง เห็นไหม ฉันอึด โอ้ติดหลายอันเลยมาดูสิ โอเค โอเคมดกำลังกินอันนี้ดีกว่าน้ำคือดี เฮ้ย มันติดตรงใบอะไผ่อะแกไม่ ตรงน้ำมันไหนติดบ้างอะ มันยังไงมันก็ไม่ติดเด็กกวยเซียนน่ะ ต่อไปลองที่ผ้าคลุมรถให้ดู หนึ่ง สองสาม ลูกเล็กลูกใหญ่ๆดูสิ มันมาทำไมตรงนี้เนี่ย โอ้ยบุษาห้ามไปละ ไม่ติดผลสรุปก็คือไม่ติดโอเค ของเล่นชิ้นนี้มีอะไรพิเศษไปกว่านั้นนะครับดูฮะ ผมเพิ่งไปทดลองมาหลายๆคนน่าจะรู้แล้วอ่ะ เราสามารถเอาตรงเนี้ย ทึบตัดมันแล้วให้มันอยู่นิ่งๆอย่างนี้ได้ อย่างเงี้ย แล้วหลายคนนะว่ามันเป่าตัวที่มันเป็นอะไร ได้แต่มันจะได้ double เลย ปั๊บปั๊บเห็นไหม ดู เห็นไหมมันกลายเป็นกลมๆก้อนๆแล้ว เห็นไหม อ่า ตอนนี้มีแมวที่อยู่ในช่วงแรกมา เดี๋ยวทำรายการอีก คลิปนี้จบด้วยลูกอันใหญ่นี่ โอเค คลิปนี้จบด้วยลูกอันใหญ่ นี่ โอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ก่อนปิดขอรัวๆ บ๊ายบาย